จะพามาชมกับชุดแต่ง Wide Body นะคะ ในราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่อย่าเพิ่งจองกับใครนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้คุยเงื่อนไขกับจ๊ะเอ๋นั่นเองค่ะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์หกสาม ค่ะ สามหกแปด หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นั่นเองเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยค่ะ ในส่วนการรับประกันตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะ มีให้มาถึง ห้า ปีแสนห้ากิโลเลยนะคะ เห็นไหมหรือใครอยากจะซื้อเพิ่มก็ได้นะคะ ซื้อเพิ่มได้อีก สอง ปีนะคะ หนึ่งแสนกิโล เท่ากับว่ารถคันนี้จะมีการรับประกันอยู่ที่ เจ็ด ปี สองแสนห้าหมื่น กิโลนั่นเองนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟอร์ดป้ายแดง by จ๊ะเอ๋นั่นเองค่ะ วันนี้จ๊ะเอ๋จะพามาชมกับชุดแต่ง Wide Body นั่นเองค่ะ กับคันนี้นะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรุ่น สี่ ประตูเกียร์ออโต้ เอ็กซ์ แอล เอส นั่นเองค่ะ กับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ แล้วก็ให้กำลังแรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดให้มาถึง สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะว่าคันนี้นะคะ เจ็ดเก้าเก้า นะคะ มีการอัปเกรด อัปเดตในส่วนของตัวชุดแต่งอะไรกันบ้างค่ะ มาชมในส่วนของตัวกระจังหน้าเลยนะคะ เราเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าของตัว Raptor นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัวชุดแต่งด้านล่างนะคะ ที่เป็นกันชนด้านหน้าเนี่ย ก็เป็นของตัวชุด Raptor เช่นเดียวกันนะคะ ตัวกระจังหน้า Raptor นะคะ สิ่งที่ได้มาก็คือจะเป็นไฟจิ๋วให้ สาม จุดนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะที่เป็นฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้ได้ทำการอัปเกรดเพิ่มในส่วนของตัวจมูกให้นะคะ เป็นจมูกสองข้างที่เป็นเหมือน Raptor เลยนะคะ แต่ว่าจมูกสองข้างนี้ไม่สามารถระบายอากาศได้นะคะ ก็คือแต่งให้เพื่อความสวยงามนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้าด้านหน้าเนี่ย ตัวนี้จะมีรังผึ้งนะคะ ที่มีช่องระบายอากาศที่มีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็รักษาระยะห่างจากตัวหม้อน้ำนะคะ จากตัวเครื่องยนต์เนี่ยห่างออกมาเยอะเลยนะคะ ป้องกันในส่วนของตัวนี้จะช่วยในเรื่องของตัวระบายอากาศได้ดีเลยนะคะ ไฟหน้านะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นั่นเอง เป็นไฟกลางวันนะคะ ตัวนี้มีให้กับตัว Ranger ทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่สำคัญนะคะ เรายังใส่ของตัวกาบครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นป้องกันในส่วนของตัวร่องรอยนะคะ รอยขีดข่วนนั่นเองค่ะ สำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนั่นเองมีมาให้แล้วนะคะ มาชมในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับตัวด้านข้างนะคะ เราก็ใส่เป็นชุดตัว Wide Body เห็นไหมคะว่าจะสังเกตว่าในส่วนของตัวชุด Wide เนี่ยจะให้ค่อนข้างด้านข้างเนี่ยจะมีในส่วนของตัวตีโป่งออกมานิดนึงนะคะ จะเป็นเหมือนของ Raptor เลย ใครบอกว่าอยากซื้อ Raptor แต่ว่าเงินไม่ถึงนะคะ ก็เป็นคันนี้แต่งแบบนี้ได้เลยนะคะ ราคาย่อมเยากว่าตัว Raptor แน่นอนนะคะ กับชุดแต่งของเขานะ ใครอยากทราบว่าชุดแต่งทั้งหมดราคาเท่าไหร่ สามารถทักเข้ามาหาเจ๊ได้เลยนะคะ หรือโทรเข้ามาก็ได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์หกสาม ค่ะ สามหกแปด หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นั่นเองโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ที่เราติดตั้งก็คือจะเป็นชุดคิ้วล้อของ Raptor นั่นเองค่ะ เป็นชุดคิ้วล้อซุ้มโป่งนะคะ แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวล้อแม็กนะ ล้อแม็กนะคะ ได้ทำการเปลี่ยนไซส์ยางนะคะ จากขอบ สิบเจ็ด เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ แต่ว่าไซส์ยางเนี่ยเป็นยางออฟโรดนะคะ ให้มาอยู่ที่ไซส์ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะได้เป็นแม็กลายไหนนะคะ แต่ลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นลายก้าน วาย นะคะ เป็นลายก้านสีดำตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนั่นเอง ใครอยากได้สีอื่นก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำล้วนหรือเป็นสี ม่วงสีชมพูอะไรมีไม่ให้หมดเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ใส่ล้อบึ้มๆแบบนี้ เราต้องเปลี่ยนในส่วนของตัวปีกนกด้วยนะคะ เป็นปีกนกของตัวออปชั่นนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นปีกนกยกหน้าสองหลังสองให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ชุดนี้เปลี่ยนทั้งชุดเลยนะคะ ว่าจะเป็นช่วงล่าง ใครที่ใส่ล้อแม็กใหญ่ขนาดนี้เจ๊แนะนำให้เปลี่ยนตัวปีกนกช่วงล่างด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ตัวกระจกหูช้างเนี่ยจะเป็นสีดำด้านมาให้นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ตัวนี้ยังมีติดตั้งในส่วนของตัวกันสาดมาให้ด้วย ฟิล์มนะคะ ลูกค้าเลือกได้เลยจะเป็น สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ แต่คันนี้นะคะ ใส่ฟิล์มเป็นด้านข้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านหน้าอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวมือจับประตูถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ตัวนี้จะให้มาเป็นตัวตัวมือจับที่เป็นสีดำด้านมีมาให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวเบ้ากันรอยมาให้ด้วยนะคะ ด้านล่างชายบันไดนะคะ ติดบันไดเดิมที่มาจากโรงงานนั่นเองนะ ตัวนี้จะเป็นบันไดสีดำนะคะ ตัวกัดร่อง ตัวนี้มันจะมีร่องนะคะ ตัวนี้ ช่วยในเรื่องของการลื่นนั่นเอง ป้องกันการลื่นเนาะ แต่ใครอยากได้เป็นชุดเหล็กก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวฝาถังน้ำมันก็ติดตั้งในส่วนของตัวติดตั้งกันรอยให้ด้วยนะคะ แล้วก็ความจุของน้ำมันนะคะ เติมได้ถึง แปดสิบ ลิตรเลยนะคะ แล้วก็สามารถวิ่งได้ถึง หกร้อย กว่าโลเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เรายังติดตั้งตัว roll bar เหล็กนะคะ ตัวนี้เป็นทรงแบบว่าดุดันนะคะ เป็นชุดเหล็กของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็มีน็อตที่เป็นสีๆให้ด้วยนะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็ยังมีไฟนะคะ ที่เป็นไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟสปอตไลท์มาให้ด้วยนะคะ ตัว roll bar ตัวนี้ทรงนี้นะคะ สวยงามมากๆเลย บอกว่าสวยสวยแน่นอนนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะ สังเกตง่ายๆนะคะ ของเราก็ด้านหลังเห็นไหมเราใส่ตัวชุด wide body ทั้งคันเลยเห็นไหมคะว่าจะดูว่ารถมีมิติดูค่อนข้างใหญ่และกว้างขึ้นกว่าเดิมนะคะ ไฟท้ายต้องอัปเกรดนะ ใครแต่งขนาดนี้ไม่อัปเกรดไฟท้ายไม่ได้นะคะ ต้องอัปเกรดไฟท้ายด้วยเป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นั่นเองค่ะ พร้อมกับตัวติดตั้งนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่เป็นตัว Wildtrak นะที่เรามาติดตั้งนะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวกันรอยให้ด้วยนะคะ ตัวกันกระแทกให้นั่นเองค่ะ ด้านหลังยังไม่พอนะคะ ใส่ตัวกาบครอบฝาท้ายเข้าไปด้วยนะคะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะคะ ตัวกาบครอบฝาท้าย ลูกค้าสามารถเลือกสีได้เลย อยากจะได้ตัวหนังสือสีแดงสีขาวสีเขียวได้หมดเลยนะคะ ฟอนต์ค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็ทรงนี้เป็นทรงเว้านั่นเองค่ะ แล้วก็ใต้โลโก้นะคะของ Ford เนี่ยก็ยังมีตัวกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะที่ปั๊มคำว่า Ranger นะคะ ตัวนี้เรายังติดตั้งตัวอักษรที่เป็นตัวสีดำนะคะ หรือใครอยากได้เป็นตัวอักษรสีอื่นก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ด้านหลังตัวรถแล้วนะคะ แล้วก็ ปูในส่วนของตัวพื้นกระบะ liner ให้นะคะ ตัวนี้ปูมาให้เป็นของแท้ของ Ford นั่นเองนะคะ การรับประกันตัวชิ้นงานก็รับประกันให้ที่ ห้า ปีแสนห้ากิโลนั่นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ในส่วนของตัวนี้ยังมีตัวห่วงไว้ไว้เวลาเลือก ร้อยเชือกรัดสิ่งของได้ด้วยนะคะสำหรับตัว ห่วง ห่วงรัดเชือกนะคะ แล้วที่สำคัญตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยยังมีในส่วนของตัวใครเป็นที่เป็นสายช่างนะคะ สายวิศวะนะ ตัวนี้ยังมีตัวไม้บรรทัดให้ด้วยนะคะ สามารถวัดขนาดสิ่งของได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เซนเลยทีเดียวนะคะ ใครอยากติดตัวฝากระบะท้ายที่เป็น Easy Lid ก็ได้ แล้วก็อยากจะติดตั้งเสริมเป็นของตัวโช้คอัพก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะคะ กันชนท้ายนะ ใครอยากอัปเกรดเป็นกันชนที่เป็นกันชนเหล็กก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่อยากได้ก็ติดเป็นเดิมๆของเขา ตัวเดิมที่มาจากตัวรถนะคะ จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟสองป้ายทะเบียนมาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวกันชนท้ายเนาะเดี๋ยวจะแอบพาไปดูภายในนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับภายในด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะนี่เลยนะคะ ด้านหลังนะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ นี่เดินได้ด้วยด้ายสีขาวนั่นเองค่ะ ด้านหลังตัวนี้จะไม่มีช่องแอร์ด้านหลังนะ ถ้าเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ แต่ถ้าใครบอกว่าอยากได้แอร์หลังด้วยอ่ะคุณเจ๊ทำไงนะคะ ก็ต้องขยับเป็นไซส์ที่เป็นรุ่นตัวสปอร์ตนั่นเองค่ะ เดี๋ยวพามาดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะฝั่งด้านหน้าคนขับนะคะ เบาะของเรานะสามารถปรับเดินหน้าถอยหลังได้ แล้วก็ยังปรับตัวพนักพิงหลังได้ด้วยนะคะ แล้วก็ปรับความสูงต่ำให้ด้วยได้ด้วยนะคะ ใครที่มีความสูงที่แบบว่าต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เหมือนเจ๊เองเงี้ยนะคะ ก็สามารถปรับความสูงต่ำได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ที่เป็นคอนโซลด้านหน้าเนี่ย ตัวนี้จะเป็นสีดำนะ ถ้าเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ จะเป็นสีดำนะ แล้วก็ Piano Black เนี่ยก็จะเป็นสีดำด้วยนะคะ หน้าจอนะคะ หน้าจอ หน้าจอ Sync นะคะ หน้าจอ Sync ของเรานะคะ ตัวนี้ก็ให้มา สิบจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวแอร์นะคะ แอร์มีมาให้แล้วนะคะ ปรับ auto ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ยังมีระบบ auto start stop นะคะสำหรับรุ่นตัว สอง พันยี่สิบห้า นะคะ มีระบบ auto start stop มาให้แล้วมาพร้อมกับช่องเสียบสาย ยู เอส บี แล้วก็ Type C นะคะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้งหมด สี่ โหมดนั่นเองค่ะ แล้วก็เกียร์ของเราเป็นเกียร์หัวยาวนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ หก speed นั่นเองค่ะ สามารถเล่นเกียร์ M บวกลบได้นะคะ เปลี่ยนเป็นเกียร์ manual ก็ได้นะคะ ช่องตรงกลางยังมีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ยังมีที่พักแขน แล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีที่ช่องเก็บของได้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัย Uni-Train นะคะ แต่ว่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ถ้าเป็น Ranger เนี่ยได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าทุกรุ่น แต่ว่าเมนูต่างๆ อาจจะได้ไม่ครบนะคะ ตัวนี้จะได้มาแค่ในส่วนของตัวสั่งงานด้วยเสียงเป็นเมนูภาษาไทย แล้วก็ปรับเสียงลดเสียงเพิ่มเสียงได้นะคะ แล้วก็ดูในส่วนของการ ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงวิ่งได้อีกกี่กิโลนะคะ หน้าจอด้านหลังก็อยู่ที่ขนาด แปด นิ้วนั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นการเป็นการสตาร์ทรถแบบกุญแจบิดนะ ไม่ได้เป็นเป็นอ่าไม่ได้เป็นแบบ push start นะคะ ถ้าเป็น XLS จะได้เป็นแบบกุญแจบิด แต่ว่าได้เป็นกุญแจรีโมทมาให้ถึง สอง ดอกเลยนะคะ ด้านล่างฝั่งนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวปุ่มปรับในส่วนของตัวไฟหน้าสามารถตั้ง auto หรือ manual ก็ได้นะคะ เพิ่มความสว่างหน้าจอด้านหลังได้ได้ด้วยนะคะสำหรับแผงประตูด้านข้างนะคะ ตัวนี้สามารถปรับเป็น auto แล้วก็ พับเก็บ พับเก็บนี่เป็นพับเก็บ manual นะคะ แต่ว่าปรับด้านข้างเป็น auto นั่นเอง แล้วก็ปรับกระจกทั้งหมดสี่บานเป็น auto ค่ะสำหรับสีนะคะ สีนะมีให้เลือกนะคะ จะมีสีเทา สีขาว สีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็สีดำนั่นเองค่ะ ในส่วนของออปชันที่เป็นระบบความปลอดภัยนะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ บี เอส อี บี ดี อี เอส เอส ระบบรอมป้องกันการพลิกคว่ำมีมาให้เรียบร้อย แล้วก็มาพร้อมกับตัวระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ มีมาให้แล้วสำหรับ Next Gen ทุกรุ่นนั่นเองค่ะ ในส่วนการรับประกันตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะ มีให้มาถึง ห้า ปีแสนห้ากิโลเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าใครที่ซื้อ Ford นะคะ การรับประกันคุณภาพของตัวรถเนี่ยก็มีให้ตั้ง ห้า ปีแสนห้าโล หรือใครอยากจะซื้อเพิ่มก็ได้นะคะ ซื้อเพิ่มได้อีก สอง ปีนะคะ หนึ่งแสนกิโล เท่ากับว่ารถคันนี้จะมีการรับประกันอยู่ที่ เจ็ด ปี สองแสนห้าหมื่น กิโลนั่นเองนะคะ ใครชื่นชอบคลิปนี้ดูจบแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจ๊ะเอ๋ด้วย แล้วก็อย่าลืมนะ ใครอยากได้รายละเอียดชุดแต่งหรือโปรโมชั่น Ford นะ อย่าเพิ่งจองกับใครนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้คุยเงื่อนไขกับจ๊ะเอ๋นั่นเองค่ะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์หกสาม ค่ะ สามหกแปด หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นั่นเอง เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยค่ะ วันนี้จ๊ะเอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ